ครับ นะครับ เรามาถึงตอนที่ 3 syntax นะครับ คราวนี้ ก็คือเรามาเริ่ม ใช้ jQuery นะครับกับ HTML กันนะครับ โอเคนะครับ เปิด Edit Plus มานะครับ ถ้าไม่มีก็ หาโหลดเอานะครับฟรีครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นเวอร์ชัน3 นะครับ โอเคนะครับ 3.5.1 นะครับ ก็ถ้าใครที่ไม่มีก็ ไป หาโหลดเอาได้เลยนะครับ จากโปรเจกต์ที่แล้วก็คือ จะอยู่ในส่วนของ WAMP นะครับ World Wide Web แล้วก็ jQuery ใช่ไหมครับ ที่เราสร้างกัน โอเค ตัวนี้จะเป็น install นะครับ ก็ ในส่วนของ jQuery กับ HTML เนี่ยก็ไม่ยากหรอกครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็คือ ผมจะ save as เลยนะครับ เป็น HTML แล้วกันนะครับ โอเค html.html ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า เอางี้เอา jQuery HTML ดีกว่า โอเค นะครับ ก็เปลี่ยน title นะครับ โอเคแหละ คราวนี้ก็ถ้าเกิดว่าเราจะเขียน jQuery นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็มาที่ ผมจะมาเปิดไฟล์ JS นะครับ ไฟล์ JavaScript ที่เราเขียนกันเอาไว้นะฮะ นะครับผม นะครับ ตัวนี้ก็ โอเคนะครับ ลองรันดู jQuery นะครับ โอเค เรามาแก้เป็น jQuery HTML นะครับ นะครับผม ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ jQuery HTML เนี่ยก็ นะครับ รูปแบบมันก็จะเป็น สมมุติว่า ผมอยากแทรก นะครับ อยากแทรกข้อความบางอย่างนะครับ เข้าไปในส่วนของ body นะครับ นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ เช่นว่า body อย่างนี้เลยก็ได้นะฮะ HTML นะครับ ก็อาจจะแทรกข้อความไปว่า เดี๋ยวผมลองลบตัวนี้ออกเลยนะฮะ โอเค ให้จะได้ไม่สับสนนะครับ อันนี้นะครับไฟล์ main.js นะครับ body นะครับ body ก็คือต้องการแทรกอะไรบางอย่างนะครับ เข้าไปใน tag body นะฮะ นะครับผม ก็โอเค อาจจะเป็น โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในหน้า HTML เราไม่ได้เขียนเลยนะครับ แต่ว่าเราจะมากำหนดในส่วนของ jQuery นะครับ เราสามารถเลือกใช้แท็กอะไรได้หมดเลยนะครับ h1 นะครับในนี้นะครับผม ได้หมดนะครับ ได้หมดเหมือนกันนะครับ ได้หมดนะครับเนี่ยครับ เป็นความพิเศษของ jQuery นะครับ นะครับ
กินไหมคะ
ไม่ครับ ไม่ครับ โอเคครับ ก็เมื่อสักครู่นี้ก็มี เขามาขายอะไรไม่รู้นะ หน้าบ้าน โอเค ไปต่อครับ ก็โอเคเนาะนะครับ body นะครับ อันนี้ก็คือยังไงล่ะ ก็คือรูปแบบของการ select นะฮะ ตัวนี้สำคัญนะครับ ให้เราสำคัญมากนะครับ มันจะเรียก class นะครับ เรียก ID นะครับ หรือเรียกแม้แต่ชื่อ text HTML ได้ทุกอย่างนะครับ มันเข้าถึงได้หมดเลยนะฮะ อย่างเช่นว่าผมจะสร้าง div มาตัวหนึ่งนะฮะ โดยไม่ได้ตั้งชื่อให้มันนะครับ โอเคเนาะ ตั้ง div ปุ๊บ คราวนี้เนี่ยผมจะสร้างนะครับ jQuery ให้มันเข้าถึง div นะครับ แล้วก็ set text อย่างนี้นะครับ ลองดูว่าได้ไหมนะครับ โอเคนะครับ ลองดู ไม่ได้นะครับ text นี้น่าจะใช้กับ p นะครับ text p น่าจะใช้กับ text p ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้แทรกเป็น HTML ดูนะครับ ไม่ได้เหมือนกัน div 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 ต้องสร้างเป็น ID นะครับ แบบนี้ไม่ได้ ID my div โอเค ก็ div sharp my div นะครับ ลองดูนะครับ โอเค ไม่ได้เหมือนเดิม ผมทำอะไรผิดหรือเปล่า หรือยังไง เดี๋ยวก่อน โอเค นะครับ มันมีตัวนี้แทรกหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจนะ เดี๋ยวลอง โอเคนะ เดี๋ยวลองอย่างนี้ดูนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ แสดงว่าไอตัว HTML มันแทรกนะฮะต้องระวังนะครับ นะครับ อย่าให้ไอตัว ก็คือมันมองภาพโดยรวมนะครับ HTML ก็คือมันครอบนะครับ มันครอบ div ไว้อยู่นะครับ ซึ่งถ้าเราเลือกใช้ body text body อ่ะ ก็เหมือนกับว่าเราแทรก text นี้เข้าไปนะครับ ซึ่งมันจะมองไม่เห็น div นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือจะเป็นข้อดีของ jQuery นะฮะ มันรู้จัก text หมดเลยนะครับ text p นะครับ ลองใส่ text ให้มันนะฮะ dot นะครับผม ก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่แหละครับ HTML นะครับ ก็นะครับ เป็น HTML โอเค เสร็จแล้วนะ โอเคเนาะ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวบทต่อไปเราจะมาดูในส่วนของ CSS นะครับ โอเคเนาะ jQuery กับ CSS กันนะครับ